กดอากาศสูงมันดันลงมาเนี่ย
ใช่
นะฮะฝั่งอีสานเองก็ตอนนี้ก็ยังน่าห่วงในหลายจังหวัดนะฮะน้ำท่วมกันเป็นสัปดาห์สัปดาห์ประชาชนตอนนี้เริ่มป่วยเป็นโรคผิวหนังน้ำกัดเท้ากันแล้วก็วอนหน่วยงานเอายามารักษากันให้หน่อยนะฮะอย่างที่ชัยภูมิเนี่ยคุณผู้ชมต้องถือว่าน้ำท่วมหนักสุดในรอบ 50 ปีประกาศเป็นเขตภัยพิบัติทั้ง 4 อำเภอมีอำเภอเกษตรสมบูรณ์อำเภอคอนสวรรค์คอนสารแล้วก็อำเภอเมืองชัยภูมิถูกน้ำป่าไหลจากเทือกเขาภูแลนคานะครับทะลักลงลำห้วยเสวล้น2ฝั่งแล้วก็เข้าไปท่วมใจกลางเมืองตั้งแต่ศาลากลางศูนย์ราชการแล้วก็ย่านการค้าเขตเทศบาลทั้งหมด 25 ชุมชนต่อเนื่องแบบนี้เป็นวันที่ 3 เรียกว่าเต็มพื้นที่ 100% เลยนะครับและชาวบ้านบอกว่ากระแสน้ำดูยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมนานก็เริ่มป่วยน้ำกัดเท้าโรคผิวหนังกันวอนหน่วยงานราชการขอยารักษาโรคครับมาแจกจ่ายให้หน่อยนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางท่านผู้ว่าชัยภูมิคุณโสพลสุวรรณรัตน์นะฮะออกประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติน้ำท่วม4อำเภอจาก 16 อำเภอจังหวัดชัยภูมิตอนนี้มีพื้นที่ถูกน้ำท่วมเสียหายกว่า 200,000 ไร่โดยเฉพาะนาข้าวไป 140,000 ไร่มีพื้นที่ประสบ 108 ตำบล 1,169 หมู่บ้านนะฮะ บุรีรัมย์ยังมีฝนตกต่อเนื่องครับ มวลน้ำจากลำปะเทียแล้วก็น้ำเหนือจากอำเภอห้วยแถลงของนครราชสีมาครับไหลลงมาสมทบนะฮะส่งผลให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงรวดเร็วน้ำในลำน้ำมาดก็เอ่อล้นตลิ่งท่วมทางหลวงหมายเลข 226 สายอำเภอลำปลายมาศบุรีรัมย์กับอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับตรงบริเวณสะพานข้ามลำน้ำมาดช่วงบ้านหนองคูน้ำเนี่ยท่วมผิวการจราจรก่อนจะถึงสะพานแล้วก็ท่วมบริเวณคอสะพานข้ามลำน้ำมาดสูงประมาณสัก1ฟุตได้ยาวไป1กิโลเมตรเปิดให้รถวิ่งได้แค่1ช่องจราจรนะครับน้ำไหลทางเนี่ยมีน้ำท่วมสูงแล้วก็ไหลเชี่ยวเลยนะฮะ พื้นที่อำเภอลำปลายมาศตอนนี้มีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมไป100หลังคาเรือนถนนเสียหายไป2เส้นทางก็มีสายวัดหลวงปู่วัดสะพานทองกับใต้สะพานทางรถไฟบ้านหนองมันปลานะฮะหมู่3ตำบลลำปลายมาศเจ้าหน้าที่ก็เร่งนำถุงยางชีพมาแจกจ่ายประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็สำรวจความเสียหายช่วยเหลือกันต่อไปนะฮะ ทีนี้มาดูน้ำจากเขื่อนลำตะคองต้องบอกว่าเป็นเขื่อนใหญ่สุดของนครราชสีมา
ค่ะ
วันนี้เนี่ยปริมาณน้ำใกล้จะเต็มความจุเต็มทีแล้วฮะอยู่ที่ 98% นะฮะโอ้โหเหลือแค่ 2% จะเต็มความจุร้อยแล้ว
ใช่
ระบายน้ำลงด้านล่างเนี่ยวันละถึง3ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าฝนก็ตกต่อเนื่องก็เลยทำให้มวลน้ำท้ายเขื่อนท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรในเขตตำบลกุดจิกของอำเภอสูงเนินแล้วน้ำยังทะลักเข้าเขตตัวเมืองโคราชไปท่วมชุมชนมิตรภาพซอย 4 ระดับน้ำ 40 เซนนะฮะรถเล็กก็สัญจรลำบากแนวโน้มยังน่าห่วงเพราะว่าน้ำจากลำตะคองเขตตัวเมืองโคราชก็เต็มตลิ่งทุกจุดแล้ว เทศบาลเมืองนครราชสีมาเตือนประชาชนเฝ้าระวังน้ำท่วมและเสี่ยงอันตรายสูงเลยฮะ
ค่ะ